สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องเจ้าขาเมื่อนี้กินข้าวนอกบ้านจ้า มากินข้าวอยู่บ้านน้องชายไอเซียนเด้อพี่น้อง อันนี้คืออะไร ไก่ เลือดพี่น้องจ๋าแล้วก็ กระดูกซี่โครงเนาะ อันนี้น้ำซุปจากกำลังต้มน้ำซุปจะแกงเส้นเด้อพี่น้องจ๋า จะแกงเส้น รอไปเบิ่งไปชมนำกันตอนกินเลยเนาะจ้า อุ้ยพี่น้องกำลังขึ้นอายพดบกบกอยู่พี่น้องเจ้าขาใกล้สิได้กินแล้วเจ้าค่ะตักขึ้นมาหน่อยเบียส อันนี้มีเลือดไก่ตีนไก่ยั่วๆเด้อพี่น้องไปไปไปกินข้าวแรงนำกันเจ้าค่ะ ตอนนี้ได้กินแล้วพี่น้องเจ้าขาได้กินแล้ว เป็นอะไรแซ่บบอ อาย
สวัสดีจ้า
เออ ฝุ่นนะ คือกันบ่พี่น้องไอเซียนกับน้องเพิ่นคือกันบ่
เบาเท่าเด้อนี่เด้อเบาเท่า
ฝุ่นน้ำเบาเท้า คืออยู่ได้เนาะเออ คือเบาเท้าอยู่ได้อะก๊อฟ ฝนตกพี่น้องเจ้าขาบรรยากาศฝนตกกินต้มเส้นฮ้อนๆเนาะ
โอ้ยหัวอยู่ อยากหัวเลยเด้อหนูเดี๋ยวป่าทำป่าเลย ตรงสีหัวลูกเนี่ย หมูแฮมตักเองเออ
งามมากเลยครับ ไม่อยากเขากล้อง
ไปแม่ไปนัง
บ่อยาก
ไม่อยากเขากล้องเป็นดาราว่ะ
ตักเองตักเอง ยังยังไม่คงเลย
ดาราโซเนี่ย คือโหดจังวะ
หมูแฮมตักว่าปิดวางไว้นำได้ลูกเด้อ ป่วยเพราะแบบแบบป่วยไม่อยู่
พี่น้องสวัสดีเป็นทางการพี่น้องเจ้าขาผู้ข้าสิไปตักก่อนเขาจะตักกันเบิดละ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดี เอาสวัสดีจ้าหน่อย
ว้าวหนูแม่เจ้าคือบอกคุยกันว้าวรถนะ
จะตื่นกล้องเนาะ
ตื่นคน
อ้วนมันหวานแล้วอ้วนจะใส่หลาย มันหวานเราแม่เผ็ดหวานไปยังไง
เหมือนรู้สึกว่ามันจะอืดไวเนาะ
อืดตัวข่อยใส่เส้นลาย <laughs> ใส่สิข่อยใส่เส้นลายเลยเส้นอันห่อสี่สิบห้าใส่เบิร์ดเลยนะ
อันนี้เขาใจอยู่
เจ้าได้ระบอกกับพี่อ่ะนี่เหรอเด้อ บอกพี่ตาบอกพี่เสียบ่แล้ว
คืออันยังมันกับมาหน่อยหน่อยหน่อยนึง
ตกน้ำมันคิดอยู่
เอาบอกพริกด่างมากินเลย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวมุมมัมหน่อยหนึ่ง
เพราะว่าหิวเข่าวเนี่ย
เป็นน้ำตาลอยู่บ่
หวานเลยเด้อประพัด
ครับ
จะบอกหวานจะซิมึงเลย
แต่เราบอกเค็นดิบคือว่าก็ไปเด็ดมา
อะไรนะ
นี่อยู่เหลือสามหน่วยค่ะมันบ่เผ็ดแม่
เปิด
มันอ่อนเนาะ
บ่มีดีกว่า
ดูมากเลย
ไม่มันเปิดยังไงบ่ฮู้เนาะ นี่มันเอาข่าวอะไรอยู่ เพชรผงมีบอก
มีมีมีแล้วก็ปลูกอย่างไหม
ปุ๊บหน่อย
นั่นไง
ไปเปิดยังเรื่องอยู่ชั่วโมง
เดี๋ยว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 
ย้ำรับตาเลย บอกรับตาแล้วเปิดตาใช่เลย
ไป
ย้ำ
ทำเปิดตาสู่โลกภายนอก เออโลกกว้าง
เห็นบอกพี่น้อง สีสัน ปั่นกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องจ๋ามากินน้ำกันเด้อพี่น้องสงสัยแซ่บอุ้ยไผ่เว้าเลยอุ้ยไผ่ส่วนคุยเลย คลิปนี้กับบ่มีอย่างพี่น้องเจ้าขาเบิ่งแต่ปากเขาเจ้ากินนี่ล่ะบ่ต้อง บ่ต้องเว้าอย่างให้ฟังดอก ช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปพี่น้องเจ้าขายุ่งหลายอย่างเนาะบ่ได้ลงคลิปสองสามมื้อเลยเนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ฝากเลยเด้อพี่น้องฝากกดติดตามให้ผู้ค้าเลยเด้อจ้า
เอาไปไม่ได้
แตงโมคือบอกมากินเจ้าคำเนี่ยหมูโม โม ลูกคือบอกมากินจักหน่อยแน่
แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินน้ำกันเจ้าค่ะ
เอาปีอยู่พี่เด้อได้บักเอา
ก็เลยบอกเพชร
เรื่องนึง ดีสวยเพชรพริกยางคนหนึ่งเนี่ย อันนี้แม่ปะ
กินอย่างเดียวไม่ใส่ว่าวเลย เดี๋ยวค่อยค่อยให้ยูทูบก็ยังให้จำได้ไหม
ด้วย
เดี๋ยวค่อย
อืม
ถามทุกเดือนเดือนนี้ได้เท่าไหร่เดือนนี้ได้เท่าไหร่ถามทุกเดือนเลย
สามหมื่นเนาะ
สามสี่หมื่นเนี่ย
อืม
ไม่อยากตัวเชื่อบ่
วันนี้
ตัวให้เขามีความสุขมันบ่เป็นหยังดอก
มีความรู้ก็ไปบอก
ถึงเขาจะกี่ตัวกับยาที่
ตัวเจ้าให้เขาทุกข์มันบ่ดี
ค่อยลืมเราไปเปิดเบิกคลิปไป
ตัดออกเอา
เอาไว้เบิ่ง
นะ
โทรศัพท์บ่มีเสียง
อืม
แต่ว่า
เพื่อเปิดเอาของลูกเปิด
ลูกบ่มีโทรศัพท์
ของผัวนี่
ผัวบ่ให้จับโทรศัพท์
อ่ะ
บ่ให้จับลูกก็บ่ให้จับ
อืม
ไปแก้ต้องของผมด้วย
อืม ลูกก็บ่ให้เล่น
เอาก่อนนี้ที่เป็นค่ะ
คำพัวก็เป็นนั้นมันต้องมีรับลมนะ
แล้วว่ากล้องก็ปิดมันบัก
เอา อะไรคะเนี่ย
เต็ม
เนื้อที่ข้อมูลเอา
ล้างสต็อก
คุณไม่เคยล้างเลยจริงยังหยอก
เมื่อกี้มันตัดไปพี่น้องเจ้าข่าวความจำมันเต็มภูค่าบ่ได้ล้าง ความจำเนาะ ภาพเป็นอะไรพี่น้องกสิบชัดเจนปันใดเด้อก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าฝากในเด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วกดติดตามให้ผู้ค้าในเด้อจ้าให้มันได้ผ่านกดไวๆเด้อจ้า
น้ำแบบแก้วน้ำไม่กินเลย เดี๋ยวน้ำแบบน้ำมา แก้วมาน้ำมาเลยหนึ่งสองสามสี่ ห้าหาแล้วน้ำมาแหละ โอ้ยจะไม่หน่อยเนาะ
บ่บอกเด้ จะได้เอามา
ในหมอเหลือหลายเด้อ ภาษากินซอยกับไอ้ของของที่เรา กินเอง
ก็ขอบคุณไปเมื่อวานก็ไม่ได้กินเลย
โอ้กินไม่ต่อแล้ววะ
บ่มีเวลาได้กินเลย
ฮะ
มาล่างงี้มาเล่นคิดว่าขวัญในความมือเดียว
เอาแฮมเค้กแม่แม่กินนะลูกไม่แก้ว แตงโมมาเสิร์ฟน้ำลูก
ข้าก็งงอยู่นะเขาเห็ดบุญแจกข้าวเขาเอาผ้าขวัญไปอย่างไร
อาจจะ
อยู่ขวัญ
ขวัญ
ก็ถามเขา
เพิ่นผูกแขนเขา
ที่สอง
เขาผูกแขนก่อนบอก
มื้ออื่นเช้า
เขาเอินไปแต่ว่า
แล้วให้ผูกแขนเขานะผัว
มันหยุดแล้วนะเสาร์อาทิตย์แล้วอยากตื่นสวยๆนะ
เบิ่งเขาเจ้าของผู้สิบริจัดงานง่ายเนาะ
บ่มีหยังงาน
บ่มีอย่างนั้นนะ
แรง
แล้วมือแรงมืออื่น
หมอลำ
มีหมอมีหมอลำ
งาน เหรอมาลำอย่าง
วงดนตรี
หมอลำก็สีดนตรีนี่แหละ
บ่คือไอพรเนาะ ไอพรงานขนาดเดิม ปอยไฟ
อืมอืม
แล้วก็นุช อีนุชละกาอีและออกคลิป และ
นุชวิลาวันมันเหรอ
เออนุชวิลาวันละกาการตอง
อืม
การตองถุงเงิน
เป็นแต่ผู้งามเนาะกันต่อ
งาม
ตัวจริง
อืม
นุชวิลาวันพูดน้อยๆบอก
อืม
การตอบกันดีบอกพูดน้อยๆหน่อย
มีแต่การกล้วยเหรอของเขา
น้อย
การกล้วยกับยัง
แต่ประทับใจมากเลยคืออาหารเขาอะในโต๊ะจีนอะ
จ้า
ค่อยไม่เคยกินแบบนี้
เอาคือว่า
<laughs> อ่ะคนไม่เคยไปนั่งกินโต๊ะจีนเลยจริงๆครั้งแรกในชีวิตเลยนะอืม
เอาบอก เอาบอก ไม่
ว่าพื้นนั่งโต๊ะจีนพี่น้องมือก่อนที่ผู้ข้าไปงานดิ
เอาเพื่อนละ
ครั้งแรกในชีวิตบ่เคยนั่งกินโต๊ะจีนอาหารคือแบบเลิศ
หน่อยมันคือมียี่ห้ออะไรมันเป็น
อืม
ป้าด่วนที่ได้แก้วพิตตี้ใช่ไหม
เปลี่ยนเลยครับ
โนแมนละบ่เนี่ย
ซุมเจ้าจัดโต๊ะจีนกันจ้างมาจากคาบอกอ่ะ
ก็กินข่อยมา
อืม
ไปจ้างอาข่อย
งั้นเจออุดร
เพิ่นเต่าให้เพิ่นให้ฟรีตั้งสิบโตเนาะ
อืม
ตั้งให้ซื้อน่ะฟรีน่ะ แล้วพวกข่อยเอาตะกี้ขั้นทุกมือนี่ก็สองพันหาแล้ว
โต๊ะนึงอ่ะ
แมน
มองค่อยไปกินมื้อละบ้วนโต๊ะละห้าพัน
ฮอดดอก
ฮะ
ยกสูงสุดเขาบ่เกินสองพันหาสามพันหรอก
นั่นแหละ
ก็คือไฮโซที่ข้าวขาอันขาหมู
อืม
ขาหมูแล้วกับ
คือเฮาหั่นแหละ
เออข่อยเอา
ขาหมูจานบ่ใหญ่พุ่นแหละ
อืม มีขาหมูมียำ
ข้าวขาหมูข้าวผัดยำ
มียำ
ข้าวผัด
ออเดิร์ฟต่างหากนะ
ออเดิร์ฟต่างหากผลไม้ต่างหาก
เออ คือเพิ่นจัดให้เป็นแบบชุดแพงสุดเลยน่ะเพราะว่าอาอาเจ้าของไอ้แท้แล้วเราเลี้ยง
อืมเหล้าเบียร์ เหล้าเบียร์นี่เจ้าภาพเอามาตั้งนำ
อืม
เราเบียร์นี่เบิดทุนสองหมื่นกว่าเนาะ แต่เรากับเบียร์
เมาหลายข่อยค้านมากินเขานะ
ปลาราดพงแล้วพี่โอ๊ตหลายอย่างอ่ะ
เออของเฮาปลาสามรสเนาะใช่ไหม
เราทำเมื่อ
โต๊ะนี่โมเมนต์ห้าสิบหมุนบอกมือนะ ห้า ข้อจะงงกันแบบ
เขาบ่จะ
ก็บอกเชิญไอเซียนไอเซียนเป็นหมู่เหรอ ก็บอกเชิญ
บอกกับคิดว่าเซิร์นบอกกับคิดว่าเซิร์นเมียแล้วทีแล้ว
เชิญพัชชา คนเชิญค่อยนะคือยายปุ๋ยแต่ไอพรเราไม่ได้เป็นคนหาคนเราเลยโอ้
ก็คิดว่าสิไปน้ำกันทีแล้ว
อืมพร้อมครอบครัว
พระเจ้าเออเขาพร้อมครอบครัวน่ะเซิร์นเมียเขาบ่เป็นหยังกับพ่อเซิร์นพร้อมครอบครัวนี่
ครอบครัวก็ไปน้ำกันตัว เจ้าไปเอาครัวหน้าบ้านมันก็แม่นแหละ
ตอนแรกว่าจะเอาผัวไปนำแหละ
ว่าหน้าบ้านเลย
เป็นหยังคือบ่เอาผัวไป
เข้าไปครัวใครครัวมาเลย
แล้วก็เลยก็เลยไปซะ
อืม
ให้ผัวตัดต่อคลิปไง
เจ้าก็ลงทางเต้นหน้าห้างเนาะบ่ไทยลงไง
อืม เหมือนจะแบบ
เต้นอยู่ข้างลำโพงน่ะ
บ่บ่บอนบ่พอหมู่เห็นบ่ บ่มีหมู่ มันพอหมู่แล้วเป็นอีกแบบนึงเด้ข่อย ยาว
นั่นโบเป็นตาไปเต้นคนหลายผู้จัดการเขา
ถอดเกิบกูแล้วข่อยข่อยปวดขาเนาะ
เขาก็เต้นย้ำคนหลายๆตัว
เต้นอย่างนั้น
บาดในหม้อไปตักมาซอยกันกินเด้อ
แล้วเรียกเขาเลยต้องหาเขามากิน
เว้นยาวเลยบอกพี่น้อง
เออก็ไปเอาเขามากินสมอยู่ในตู้เย็นนั่นดิ
ผมนี่ละกูนี้
เอามาชูลุงเซียนกับประผัดอยู่ แซ่บอยู่
ผมบ่กินดิบ
อะไรไม่กินไอเจนกินอยู่
เอามาชูลุงเซียน
เนี่ย
ได้ทำเลยก็เอามาทำ
เนี่ยเอาถุงไปหางประผัดเห็นไหม
ไว้
พี่น้องเจ้าค่ะคลิปมันสิยาวเนาะเจ้าค่ะผู้ข่าสิกินต่อเว้ากันแล้วกันยาวนะนี่แหละพี่น้องเจ้าค่ะสมมาพาควรเนาะเจ้าค่ะ ไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณขอบใจเบิร์ทุกคนทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะจ้า สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับเด้อ
พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า